แขนเสื้อเราจะเก็บด้วยลายลูกฟูกใหญ่นะคะ ความสูงตรงนี้ทั้งสองข้างจะต้องเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราถักข้างหนึ่งจำนวนเท่าไหร่จดไว้ แล้วอีกหนึ่งข้างต้องทำให้เท่ากันและเหมือนกันค่ะ ของต้นแบบวนรอบนะคะ 76 หารด้วย 4 ลงตัว ความสูงเวลาเรานับจากลายที่เป็นลายนิดค่ะ ทั้งหมด 10 แถว แล้วเราก็จะ bind off โดยที่ทำให้ข้างบนมันไม่รั้ง สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกั๊กนิตติ้ง รหัสคลิปคือ VE003 นะคะ EP นี้เป็น EP 8 ข้อมูลใน EP 8 นะ เราจะมาถักแขนเสื้อ ลายที่เราใช้ถักนะคะ จะเป็นการถักลูกฟูกใหญ่ นิด2 เพอ2 และเราจะเก็บขอบตรงนี้นะคะ Bind off แบบ tubular 2x2 เหมือนกัน มันจะได้งานออกมาตรงที่ปลายนี้นะคะ ไม่รั้ง เบอร์ไม้นิดที่ใช้ตรงนี้นะคะ จะเป็นเบอร์เล็กกว่าตอนที่เราถักเริ่มต้นงานตรงที่เป็นขอบเอว เพราะเราต้องการให้แขนกระชับค่ะ ต้นแบบจะใช้ 3.5 มิล ถ้าเป็นของ US ก็เบอร์ 4 เราจะเก็บห่วงเข้าไปในไม้นิดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเริ่มต้นทำ จำนวนแถวตัวนี้สองข้างจะต้องเท่ากัน จำนวนของห่วงวนรอบก็ต้องเท่ากันนะคะ จำนวนห่วงวนรอบที่ถัก 76 ห่วง ความสูงของลายตรงนี้นับตรงที่เป็นลายนิดทั้งหมด 10 แถว อุปกรณ์ที่เราจะใช้ช่วยในการที่จะป้อนห่วงเข้ามานะคะ เราจะใช้เป็นเข็มโครเชต์ 5/0 6/0 หรือจะเป็น 4/0 ก็ได้นะคะ เป็นเข็มทอง2หัว เพราะว่าหัวมันจะใหญ่ เราจะเริ่มต่อไหมเข้าไป เวลาเราต่อจะต่อซ่อนอยู่ตรงใต้รักแร้ จำนวนห่วงจะต้องได้เท่ากันนะคะ เราจะเก็บห่วงขึ้นมาทั้งหมด 76 ห่วง เวลาเราต่อไหม เราจะซ่อนไว้ด้านหลัง เหลือปลายไหม เราจะใช้เข็มปักคอสติสเก็บนะคะ ซ่อนไปข้างหลัง ใช้เข็มหัวใหญ่ค่ะ เวลาเริ่มอันนี้เป็นจุดกลาง เราเริ่มเบี่ยงมาทางซ้ายก่อน เพื่อที่เวลามันห่วงไม่พอเราจะได้เพิ่มตรงนี้ได้ ห่วงที่1นะคะ เราใช้เข็มโครเชต์ช่วยดึงขึ้นมา ตำแหน่งห่วงที่2ก็จะเป็นตัวลูกโซ่ตัวนี้ ห่วงที่3ก็เป็นตรงลูกโซ่ ขึ้นมา3ห่วง แล้วเราก็ป้อนเข้าไป ที่เบอร์ไม้นิดที่เราจะใช้ ใช้มือจับไว้นะคะ ห่วงที่4ห่วงที่5ห่วงที่6เก็บไปเรื่อยๆให้ได้76ห่วง จุดที่เราจะเก็บ คือตัวนี้ คือตัวช่องโซ่ ที่ตอนเราถัก เราบอกว่างานเราห่วงแรกเราไม่ถักเราสลิป เพื่อจะให้ตรงนี้มันเป็นลูกโซ่ แล้วเวลาเราเก็บห่วงเราจะเห็นชัด เก็บวนรอบค่ะ คอเสื้อก็เก็บวิธีนี้เหมือนกัน จำนวนวนรอบตรงนี้นะคะ ได้ทั้งหมด76ห่วง จำนวนที่เราจะใช้ต้องหารด้วย4ลงตัวนะ เพราะเราจะถักเป็นลายลูกฟูกใหญ่นะ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น ให้เราใส่ marker เข้าไป1ตัว ใส่ marker เพื่อเป็นตำแหน่งให้รู้ว่าเราเริ่มตรงนี้ ลายจะเริ่มโดยการที่ถัก knit นะคะ ถัก knit 2ตัว ลายถ้ามันบิดอย่างนี้ เราบิดมันกลับ purl 2ตัว knit two purl two ถ้าเริ่มด้วย knit ลายจะจบด้วย purl ตอนที่เราเริ่มนะคะ เราจะเริ่มโดยการที่ถัก knit 2ห่วง ตอนจบก่อนที่เราจะเลื่อน marker ตรงนี้จะเป็น purl แล้วเราก็จะถักสูงขึ้นไปทั้งหมด10แถว ถ้าห่วงมันบิดเรากลับห่วงก่อนนะ purl เลื่อน marker แถวนี้เป็นแถวที่1เวลาเรานับแถวนับตรงลายที่เป็นลาย knit ตัวนี้ จุดไหนที่เป็น knit ถัก knit จุดไหนที่เป็น purl ถัก purl ถักสูงขึ้นมานับจำนวนลาย ตรงที่เป็นลาย knit ตรงนี้นะคะ ทั้งหมด10ตัว เราจะถักด้วยลายลูกฟูกใหญ่นะคะ knit 2 purl 2ความสูงของลายนับตรงที่เป็นลาย knit ตัวนี้ขึ้นมาทั้งหมด10แถว แล้วเราจะเผื่อไหมไว้เย็บ เอาไหมที่เราใช้ถักนะคะ วนรอบตรงนี้2รอบครึ่ง เราจะใช้เข็มตัวนี้ค่ะ เป็นเข็มเย็บไหมพรมหรือเข็มปัก cross stitch ก็ได้นะคะ จุดที่จะเริ่ม มันก็จะอยู่ตรงที่เป็น marker ถอด marker ออก ลายมันจะสิ้นสุดตรงลาย purl นะคะ แล้วเราจะเริ่มเก็บห่วงตรงที่เป็นลาย knit ก่อนที่เราจะเอามาลงงานจริงตรงนี้นะ ให้เราซ้อมมือก่อน มันจะมีรหัสคลิปที่ทำเป็นซ้อมมือสำหรับ การปลดห่วง 2x2 นะคะ ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ซ้อมมือก่อน พอเราจำลายได้ แล้วแน่ใจแล้วว่าไม่ผิด ถึงเอามาลง เพราะเวลาแก้มันจะแก้ยากนะคะ เพราะว่าไหมมันเป็นสีเดียวกัน รหัสคลิปเป็น KB069 ค่ะ จุดที่เราจะเริ่มต้นนะคะ จะเริ่มต้นตรงที่เป็นห่วงนิด ห่วงที่หนึ่ง อันนี้เป็นห่วงเพอนะ ห่วงนี้ก่อนห่วงแรก แทงจากข้างหลังมาข้างหน้า แล้วปลดห่วงนิด สำหรับห่วงทางด้านขวามือห่วงแรกที่จะใช้คือห่วงนี้ ที่มันอยู่ข้างในแม่นิดเนี่ยค่ะ แทงย้อน พอแทงย้อนเสร็จแล้วเราก็ปลดตัวนี้ ค่อยๆดูนะ ต่อไป เราจะนับตัวต่อไปนี้นะคะ เป็นตัวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งนะคะ นิดจะคู่กับนิด อันนี้ลายนิด อันนี้ลายนิด เราดูจุดที่เราจะเอาห่วงมาใช้ให้ดี วิธีดูนะ ไล่แบบนี้ ขึ้นมาสอง แทงแบบนี้ค่ะ ขึ้นมามีสองห่วง ห่วงที่เราจะใช้คือห่วงนี้ นิดนะคะ คู่กับนิด ห่วงนิดมาหาห่วงนิดแล้วปลด ต่อไปมันเป็นห่วงเพอ จุดที่เราจะใช้ ข้างหลัง แถวนี้นะ วนกลับมาด้านหลัง เหมือนกันเวลาไล่ ไล่เหมือนเดิม ไล่ทีละคู่ขึ้นมา ตัวนี้คู่ตัวนี้ เพราะบางทีเวลาเราถักมันจะบิด ทำให้เราหาคู่มันไม่เจอ ส่วนตัวนี้เป็นเส้นข้างบน เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็นเส้นข้างบน ลายที่เราจะใช้คือตัวนี้ purl คู่กับ purl knit คู่ knit purl คู่ purl ค่ะ ปลดห่วง purl ต่อไป เรามาดูนะ ถ้าเมื่อไหร่เราเจอลักษณะห่วงแบบนี้นะ knit มี purl คั่น แล้วก็เป็น knit เวลาเราปลด ห้ามเอาออกจากไม้นะคะ ไล่ห่วง ห่วงที่เราจะใช้ อันนี้เป็นเส้นข้างบน ห่วงที่เราจะใช้คือห่วงนี้ knit คู่กับห่วง knit มันมีห่วง purl คั่น เพราะฉะนั้นเราไม่ปลดสำหรับ ชุดที่3ต่อไปเราดูชุดที่4 purl มันจะต้องคู่กับ purl แถวที่จะใช้แถวนี้ค่ะ พอแทงมาเราจะเห็น กลับด้านมา แล้วเราไล่ คู่นี้ เห็นนะคะ มันจะมีคู่มันพอดี แบบนี้ นะคะตัวนี้ มันเป็นตัวเกี่ยว เพราะฉะนั้นเวลาเราไล่ขึ้นมา ขาที่จะใช้คือขานี้ค่ะ พอเอาขึ้นมาเสร็จแล้ว เราจะปลด purl แทงลงไป พอแทงลงไปเสร็จแล้วห่วงที่เราจะปลดนะคะ ปลด2ห่วง แล้วลายมันจะบิดมา อันนี้เป็นแถวที่4แล้วมันจะเริ่มนับ1ใหม่1 knit คู่กับ knit ห่วงที่ใช้คือห่วงนี้ คู่กับ knit ค่อยๆปลดค่อยๆดูค่ะ พอมันปลดขึ้นมา knit คู่กับ knit ปลดห่วง knit ออก ต่อไป purl ห่วง purl ที่จะใช้แถวที่จะใช้คือแถวนี้ พอจิ้มมาเราจะเห็นนะคะ จุดที่เราจะดู คือตัวนี้ ไล่คู่มันขึ้นมา พอเราไล่ขึ้นมาเราจะเจอตัวคู่มัน ใช้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะ ถ้าไหมแตกเกี่ยวมาให้หมด Purl คู่กับ purl อันนี้เป็นครั้งที่สอง purl คู่ purl ปลด ดูลายด้านบนนะลายด้านบนมันจะไม่บิด ต่อไป knit ต้องคู่กับ knit แต่มันเจอ purl คั่นเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นครั้งที่สาม จำนวนห่วง ไล่ให้ดีนะคะไล่แถวนี้ พอเราไล่ขึ้นมาเราจะเจอลาย knit คู่กับ knit ห้ามปลดนะเพราะมันมี purl คั่น อันนี้เป็นแถวที่สาม มันจะนับวนค่ะ1 2 3 4ลายนี้เป็นลาย purl ลายมันจะอยู่ตรงนี้ นะคะพอเราแทงกลับมา ไล่เส้นนี้ ลายที่มันขาดหายไป มันคือลายนี้ แล้วเราก็แทง purl ครั้งที่สาม ครั้งที่สามเนี่ยมันจะปลดออกสองห่วงแล้วลายมันจะบิดไปทางซ้าย บิดมา ต่อไปสี่ สี่นะคะ ตัวที่บิดไปเนี่ยเป็นสี่ต่อไปนับหนึ่งใหม่ แถวที่ไล่คือแถวนี้นะ อันนี้เป็นเส้นกลางตัวที่ใช้คือตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้นะคะใช้ตัวนี้ นิดคู่กับนิด ปลดนิด ต่อไปเพอ ไล่แถวนี้ค่ะ กลับมา ห่วงเพอ คู่กับเพอ ปลดห่วงเพอ ต่อไป นิดต้องคู่กับนิด อันนี้เป็นห่วงกลาง ใช้ตัวนี้ แทงขึ้น ตรงนี้เป็นครั้งที่สาม ครั้งที่สี่จะเป็นลาย purl มันจะอยู่ตรงนี้ลาย purl วนกลับมาเราจะเห็นเส้น เส้นที่ไล่ก็คือลายนี้ เราไล่คู่มันขึ้นมา เพราะบางทีถ้าเราดึงแรงไปนะคะมันจะไปซ่อนอยู่ ดูจำนวนห่วงให้ดีนะอย่าเกี่ยวผิด อันนี้ไม่ใช่มันคือตัวนี้ เราก็จะทำไปขั้นตอนนี้ค่ะ1 2 3 4แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนวนกลับมาหาตัว จุดเริ่มต้น เวลาเราปลดห่วง2 คูณ 2นะคะ knit จะคู่กับ knit purl จะคู่กับ purl ด้านบนออกมาจะเป็นแบบนี้ เราปลดมาเรื่อยๆนะจนมาเหลือ2ห่วงสุดท้าย เวลาเราดูลายดูเหมือนเดิมนะคะ knit คู่กับ knit ห่วงที่จะเอามาใช้ดูให้ดีนะ ถ้าห่วงนี้มันจะมีเส้นตรงกลาง วิธีดูก็ เอาเข็มเสียบเข้ามาค่ะเราจะเห็น ตัวนี้ นิดแทงขึ้น แล้วเราก็ปลด ต่อไปเป็นห่วงเพอ แถวที่เราจะดูคือแถวนี้นะคะ เอาเข็มดันขึ้นมาเป็นคู่แล้วเราจะเห็น ตัวนี้ค่ะ purl คู่กับ purl แล้วต่อไปมันจะเป็น knit มาคู่กับ knit ฝั่งทางนี้ ตัวนี้มันจะเป็นห่วง knit คู่สุดท้ายค่ะเราแทงมาที่เส้นมันแล้วเราแทงย้อนมาฝั่งทางนี้ พอแทงย้อนมาเราวนไปดูข้างหลัง ว่าลายมันเชื่อมต่อกันหมดหรือยัง ดูนี่นะคะห่วงนี้ เชื่อมต่อห่วงสุดท้าย เวลาเราซ่อนไหมเราก็จะซ่อนไปตามลาย คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเก็บคอเสื้อนะคะ เราจะทำเป็นคอวี แล้วเก็บด้วยการถัก2 คูณ 2เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บซ่อนเศษ เวลาซ่อนเศษให้ซ่อนจากเส้นตรงกลางนะ พอซ่อนมาถึงตรงนี้ เราจะต้องล็อกไหม วิธีล็อกก็สะกิดขึ้นมา นิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้เส้นนี้พัน เอานิ้วโป้งกดไว้นะคะ แล้วดึง มันจะเป็นปม แล้วเราก็ซ่อนปลาย ตรงนี้เป็นแขนด้านในที่เราเก็บห่วง ข้างขวากับข้างซ้าย ถักเหมือนกัน จำนวนเท่ากัน ความสูงเท่ากันนะคะ เก็บรอบห่วงข้างซ้ายเท่าไหร่ ข้างขวาก็ต้องเท่ากัน ตัวนี้เก็บรอบห่วง76นะคะ ลายมันจะต้องหารด้วย4ลงตัว ยืดหยุ่นนะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ คุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ